รู้หรอกเราพูดกันเบาๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดตอนจบเขาไม่มีว่า เอาอีกเอาอีกเนี่ยก็กลับบ้านกันเลยถูกต้อง
เราก็ไม่ต้องเล่นใช่ป่ะเออเออดีดีดีเนาะ
อ่าเดี๋ยวเราขอจบด้วย
เขาคงไม่ขอหรอก
เออ
เขาคงไม่ขอหรอก
เอาไม่ได้ยินดิยังไม่ยินยิน
<laughs> เดี๋ยวก่อนขอเราคุยกันสองคนก่อนอย่าเพิ่งฟังเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
อ่ะก่อน อ่าอ่า เราจะพูดเบาๆนะโอเคงั้นมาเพลงต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเพลงต่อไปเนี่ยนะครับ
อ่า
ร้องเพลงต้อนไปแล้วก็มาร้องเพลงนัดบ้างแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพลงรักได้อีกนะครับ
ถูกต้อง รู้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 ว่าพี่จะพูดอะไรนะฮะ
อะไร รู้รู้
รู้เลยรู้อนาคตเลยตอนนี้ฮะ
อะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าพูดไปพูดไปอ่ะ
อะไรอ่ะลองพูดแทนดิ
ไม่รู้ เผื่อมันไม่ใช่ก็จะดีเลย
<laughs> อะไรไม่ใช่ไม่ใช่
เปล่าเปล่า จะพูดว่าจะพูดว่า
ไม่เดี๋ยวนี้เพลงรักได้อีกอ่ะเนื่องจากเห็นใจนะครับมือคลิปมือกล้องนะครับเราจะไม่ต้องตบมือแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนเป็น และ อ่าแล้วเอา test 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 ลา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  แล้วก็ต่อไปนะครับลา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  เออ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ทำไมต้องมีเอ๊ะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ
ทำไมต้องมี
เออเนี่ยมันแปลว่าเออทุกคนเข้าใจดีจังแต่เอ๊ะ
แต่เอ๊ะเนี่ย
ทำไมเสียงมันไม่เท่ากัน
คำมันมาอยู่ที่คำภาษาไทยคำภาษาไทยมันนัดมันติดของอึ๊ดอึ๊ด
ไม่จริงอ่ะ
มันพูดนัดไม่ได้
ไม่จริงไม่จริง
ฮะ
สาธิตนัดนัดอ่าเห็นไหม
ถ้าเกิดงั้นจะเป็นนัดไงนัดเหมือนที่เขาชอบพูดพี่นัทพี่นายยาวๆ
มันสั้นๆมันสั้น
ที่เขาชอบพูดกันอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดพี่นัทมันติดมันติดขอบมันไม่ได้มันไม่ได้ต่อนะคำจะให้
งั้นใครจะยืดเท่าไหร่ก็ยืดไปเลยนะครับแต่ขอให้บอกรักนัดก็แล้วกัน
อ่า อ่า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 
รักนัดยาวๆก็ได้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ยาวไปถึงคำต้นนี่ ไม่ได้
ยิ่งดีเลยยิ่งดีเลย ยิ่งดี
ยังไม่ถึงอีกไกลอีกไกล ยังต้องร้องเพลงอื่นก่อนนะ
ไม่เราเราต้องค่อยๆบิวขึ้นมา
โอเค
มันยังมันจะยังไม่เป็นรักได้อีกนะครับมันจะค่อยๆบิวขึ้นมาก่อนนะครับ
มันจะเป็นอ่าอ่าสากระโปรงเกียรติก่อน
มาดูกันว่าเราจะใช้เพลงไหนบิวคุณทั้งหลายบ้างนะครับ
ถูกต้อง เพลงบริษัทเรานี่แหละเราแค่ลุยเลย
จะไปบอกเขาทำไม
บอกกันเป็นคนตรงๆอยู่แล้วนะฮะ มา เพลงนี้ก่อนเลยขออ่าบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปก่อนเลยบอยแบนด์ก่อนเลยนะครับเพลงนี้อ่าบอยแบนด์ที่ดังที่สุดในอ่า เอเชียอาคเนย์
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
หัวเราะอะไรทางนู้น ห้าคนนี้เขาเป็นเพื่อนนัดนะ
นี่นี่ มีน้องมีน้องด้วยมีน้องน้องน้องก็มี น้องก็มีน้องก็มีพี่มีพี่คนหนึ่ง
อ๋อมีพี่คนหนึ่งใครอ่ะ
เออแต่พี่รู้สึกจะเกือบเออ
อ๋อพี่โด่งพี่โด่งอ่า ได้ยินเลยเสียงคนหลายใจแถวนี้
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า พี่จำท่าฮะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันขอทีละชื่อดีกว่าเออต้า อืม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 โอเคโอเค ลืมนู้นลืมนู้น
ลืบเลยเหรอใช้คำว่าลืบเลยเหรอ
แจ็คแจ็ค
โอ้ ครับมุดทำไมครับกล้ารับกล้ารับพี่
เจอกันโจ้ครับโจ้
โอ้พี่โจ้
โอ้
เอฟ ซี ของเรานะอ่ะ
อ่า เหลือใครอีกอะตูนตูน
ต่อไปใครอีก พี่ตูนพี่ตูนพี่ตูน ทำไมมันแถว
อ้าว แถวแถวนั้นคนหลายใจเยอะ
อย่างนี้เนี่ย เสียงแบบเสียงหางเสียงอ่ะสุดท้าย
อ่ะ หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
โด่งไปแล้วนี่ไงโด่งมาหย่อมแหย่มตรงนี้ไงเมื่อกี้
เฮ้ยเหลืออีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งนัดครับนัดครับ โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห โอ้โหพี่พี่พี่ไม่ได้นะ อันนี้พูดถึงอันนี้พูดถึงนัดห้านะเนี่ย โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย เขากรี๊ดดังขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ตะกี้นัดห้ายังดังขนาดนี้เอาไหนนัดสี่นัดสี่
อ๋อ ได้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 ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วก็ยังยังมียังมีสมาชิกบอยแบนด์อีกคนที่
แกล้งเล่นแกล้งเล่นแกล้งเล่นเล่นนะฮะ
ไม่ค่อยชอบเต้นเท่าไหร่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย พอแล้วพอแล้วพี่เริ่มเพลงเลยครับผม
ขอเสียงให้
เฮ้ยไม่เอาครับ
ใครครับใครครับ อ่ะหนึ่งสองสาม
ไม่เอา อ่ะ พี่ถ้าเกิดถ้าเกิดต้องอยู่ในบอยแบนด์จริงนะ คงอ่ะมาแล้วก็ไปเลยชุดเดียว ชุดเดียวจบนะฮะ เขาไม่มีใครไม่มีใครซื้อ
เราก็เคยเต้นไงเราเคยเป็นบอยบอยแบนด์ด้วยกันจำได้ป่ะตั้น
เฮ้ยเราเราเคยแบนเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กินยาผิดขวดอะไร เกินขนาดแล้วเนี่ยฮะ อ่ะ
นี่เองมุมที่ทำให้ฐานเสียงมันเอ็นเอียงอยู่แถวนู้นนะครับ
อ่ะนั่นน่ะสิ
อ่ะ
ใคร
ไม่พูดแล้วชื่อเนี้ยไม่ต้องแล้ว พอแล้ว
อ่ะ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 เพลงนี้เลยนะเพลงนี้เลย
อ่ะ
หนึ่งในคนใกล้ตัว